สุดปัง งานเข้ารัวๆ สำหรับคณะหมอลำเสียงอีสาน มอบความสุขบนเส้นทางดนตรีหมอลำมายาวนานกว่า 50 ปี ยังคงยืนหยัดรับใช้แฟนเพลงมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะผ่านวิกฤตมรสุมมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ก็มีผู้ช่วยพยุงให้กลับมายืนหยัดอย่างสง่างามได้ทุกครั้ง ล่าสุดฤดูกาลนี้ ปี 67-68 ได้ผู้บริหารใหม่มาร่วมทุน อย่างอาจารย์เอ จักรพัฒน์ ที่แม้จะใหม่ในการบริหารงานด้านวงการหมอลำ แต่ก็ไม่ปล่อยกระแสจากโลกโซเชียล เป็นที่พูดถึงตั้งแต่การเปิดตัวเข้ามาบริหาร จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ทำให้ฤดูกาลนี้ยอดสัญญาจ้างงานวงหมอลำเสียงอีสานปาเข้าไปถึง 209 คิวงานแล้ว และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะผลงานเป็นที่ยอมรับของผู้ชมและผู้ว่าจ้าง จนบางเดือนคิวงานเต็มไม่สามารถจัดคิวให้แก่ผู้ว่าจ้างได้ ไปแสดงที่ไหน แฟนเพลง แฟนหมอลำ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และส่งผลให้วิกแตกแทบทุกสถานที่ที่มีการจัดงาน วันนี้ทางบักตูมตามแชนแนลพาทุกท่านไปฟังความในใจของผู้บริหารว่ารู้สึกอย่างไร กับยอดการจ้างงานครั้งนี้ และกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด ไปรับฟังกันเลยครับ
ครับ เรามีความรู้สึกว่าเสียงอีสานมันน่าจับตามองเนาะ ความรู้สึก 209 คิวงานอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ อย่างแรกเลย จริงๆ ทุกคนจำได้ไหม ทุกคนยังจำได้ไหมครับ จำได้ว่าตอนที่ก่อนที่ยังเปิดฤดู ก่อนจะเปิดฤดูกาลผมเคยพูดว่า 200 คิวงานน่ะมันไม่ยากหรอก ที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะผมมั่นใจในศักยภาพของทีมงานเสียงอีสาน มั่นใจในศักยภาพทั้งแม่นกและทุกคนในเสียงอีสานครับ ผมก็เลยพูดคำนั้นออกมานะครับ และผมเชื่อมั่นในวันนั้น และสิ่งที่เชื่อมั่นวันนี้มันก็เกิดขึ้น ก็คือ 209 คิวงาน ซึ่งก็ยังมีคิวงานอื่นที่เรายังดีลอยู่นะครับ จริงๆ มันจะมากกว่า 209 นะครับ จากวันนี้ไปนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเราจะรับงานจนถึงวันที่เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่อยากจะรับงานในช่วงหน้าฝน เพราะว่าเราจะได้มีเวลาในการเตรียมงานเพื่อฤดูกาลต่อไป แล้วก็เราก็เห็นฝนตกเมื่อคืนแล้วแบบเราเป็นห่วงทีมงาน เป็นห่วงทีมงานของเราเห็นฝนแล้วแบบเลือดโตนลูกๆสิไหมครับ เราก็เลยแบบก็จะพิจารณาพยายามไม่ให้ จริง ๆ ก็คุยกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ ว่าเราจะรับงานถึงเมื่อไหร่นะครับ ถามว่า 200 กว่างานน่ะเราอยากได้แหละ แต่เราก็ต้องดูว่ามันทำให้ทีมงานเราลำบากหรือเปล่า แล้วก็จะมีผลในงานปีหน้าของเราหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามันเยอะนานเกินไปมันจะมีเวลาในการที่จะเตรียมงานน้อยลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คุยกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรว่าเราจะรับแค่ถึงช่วงประมาณ พฤษภาไม่เกินต้นไม่เกิน5มิถุนามั้งครับถ้าจำไม่ผิด นะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับน่าจะประมาณนั้นแต่ส่วนตัวแล้วขออนุญาตเล่าเรื่องราวแบบนี้นะครับในทุกๆงานผมเนี่ยไม่ได้เดินทางไปกับทีมงานนะครับแต่ในทุกๆงานในทุกๆงาน ในทุกๆงานทุกอย่างที่ทำเนี่ย ผมกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรก็ผมก็มีเรื่องปรึกษาคุณแม่บ่อยแล้วก็ยังประสานงานกันอย่างดีเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่คนละที่อย่างวันนี้คุยกัน3รอบนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างผมกับคุณแม่เนี่ยเป็นเรื่องปกติมากไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะฉะนั้นเห็นบางคนไปปั่นเนี่ยมันไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้อย่างที่คุณแม่บอกนะครับว่าในการบริหารจัดการงานนะครับในครั้งนี้นะครับผมนี่แหละเป็นคนบริหารจัดการงานทั้งหมดนะครับแล้วก็ แต่มันจะมีอย่างหนึ่งคือ ในช่วงแรกๆเนี่ยผมไม่กล้าตัดสินใจพูดตรงไปตรงมานะครับ ผมไม่กล้าตัดสินใจ ผมจะแบบปล่อยๆไปซะส่วนมากเพราะอะไร ผมยังมีความเกรงใจอยู่ ผมเกรงใจ คำว่าเกรงใจคือเกรงใจคุณแม่ด้วย คุณแม่ไม่ได้เรียกร้องอะไรนะครับแต่ว่าตัวผมเองอ่ะบางครั้งเนี่ยผมจะตัดสินใจอะไรบางอย่างไปผมก็เกรงใจนะครับว่าจะแบบอะไรยังไงบ้างหนึ่งเกรงใจข้อที่สอง ตัวของผมเองอ่ะตอนนั้นยังรู้สึกว่าตัวเองอ่ะยังไม่กล้าตัดสินใจมากด้วยเพราะว่าประสบการณ์เรายังน้อยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ ในช่วง กลางตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นมาเนี่ยผมพยายามวิเคราะห์งานแล้วก็พยายามไม่ใช่พยายามหรอก ตัดสินใจเด็ดขาดขึ้น เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าคุณแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยท่านก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ท่านไม่ได้มาแบบต้องอย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยไม่ท่านไม่ทำนะครับคุณแม่ดีมากเลยคุณแม่ให้ตัวผมนะทำงานหมดจริงๆให้มาตั้งแต่ตอนแรกแต่ตอนแรกยังมันหลายอย่างมันยังไม่ได้ชัดเจนแล้วผมก็ยังติดความเกรงใจอยู่บ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ก็ได้ฟันธงไปหลายอย่าง พอสมควรเพราะฉะนั้นระหว่างตัวของผมเองกับคุณแม่นกน้อยอุไรพรเนี่ยนะครับความสัมพันธ์ไม่ได้มีอะไรที่แบบไอ้นี่กันนะครับเหมือนเดิมหมด นะครับแต่ที่สำคัญคือด้วยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันทำให้แบบจับมือกันแน่นมากขึ้นด้วยซ้ำปีนี้ขออย่างต่ำ463 คิวงานนะครับ เว้ย ส้มโอสิบจอยเบิดเต ส้มโอแตงโมสิบจอยก็หม่องตีมีกับสิบจอยยังเหลือ45กิโลนี่บอก250งานจบบุคลากรมีกินมีใช้มีงานทำ จริงๆก็อยากจะรับถึง250แหละแต่ว่า เราพิจารณาดูก่อนว่ามันจะไปกินเวลาช่วง ฤดูฝนปีหน้าหรือเปล่าถ้ามันไปกินฤดูกาลนั้นมันกลัวว่ามัน เดี๋ยวพิจารณาดู อิงอิงบอกว่า230พอดีดีค่ะพ่อเนาะเอาประมาณนี้230 2ไม่เกิน240น่าจะประมาณนี้ เอายุค 0.5 กับฟินิกซ์รำด้วยกันออกมาฟ้อนเต็มเวทีเลยครับ สวยงาม เอามา เพราะตอนนี้เราจะมีรำแค่เรื่องเดียว เราแจ้งไปแล้วนะครับ เราแจ้งไปแล้วว่าเราอ่ะจะมีรำแค่เรื่องเดียว และเด็กๆก็จะได้มารวมกันกับรุ่นพี่ แล้วก็เด็กส่วนหนึ่งต้อง
เพราะเสียงอีสานมีบุคลากรและทีมงานที่มากด้วยคุณภาพ
ออกมาเป็นศิลปินข้างนอกแล้ว เร็วๆนี้เลยนะครับประมาณ 8-9 คน
มากด้วยฝีมือและประสบการณ์
อันนี้เคยแจ้งไปแล้วตั้งแต่ต้นเดือนนะครับ
จึงส่งผลทำให้ผลงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ
เด็กๆต้องออกมา 8-9 คน เพราะฉะนั้นจำนวนมันจะพอดีเลย
ทำให้ไม่แปลกใจที่มีคิวงานจ้างดีขนาดนี้ ปีนี้ทางทีมงานตั้งเป้าไว้ที่ 230-240 คิวงาน เชื่อมั่นว่าสามารถทำได้แน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม บักตูมตามแชนแนล สวัสดีครับ